สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมโจและ POPOB Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวที่สั่นสะเทือนวงการสมาร์ทโฟนระดับ Mid Range ครับ เพราะ Infinix เพิ่งปล่อยทีเซอร์แรกของ Infinix Note 60 Pro ออกมาแล้ว บอกเลยว่าเห็นแว็บแรกต้องร้องว้าว เพราะเขาไม่ได้มาแค่สเปคแรงอย่างเดียว แต่รอบนี้มาพร้อมดีไซน์หลังเครื่องแบบใหม่ที่มี Matrix Display มาให้ด้วย แถมยังเปลี่ยนหัวใจหลักมาใช้ชิปเซ็ตจาก Qualcomm เป็นครั้งแรกในซีรีส์นี้อีก วันนี้ผมโจจะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกว่า มือถือลูกครึ่งดีไซน์หรูตัวนี้มีอะไรซ่อนไว้อีกบ้าง ไปดูเนื้อข่าวเต็มกันเลยครับ
Move it, shake it, can you take it?
มาดู 4 จุดเด่นที่ทำให้ Infinix Note 60 Pro กลายเป็นตัวตึงของปี 2026 กันครับ 1. ครั้งแรกกับ Rear Matrix Display สุดล้ำ ไฮไลท์อยู่ที่ฝาหลังครับ บริเวณโมดูลกล้องขนาดใหญ่ ที่ดีไซน์คล้าย iPhone 17 Pro จะมีการติดตั้งหน้าจอ Dot Matrix ไว้ด้านข้างเลนส์ หน้าจอนี้ทำหน้าที่แจ้งเตือนสถานะ แสดงสภาพอากาศ นาฬิกา หรือแม้แต่ไฟเอฟเฟกต์เวลาเล่นเกมหรือฟังเพลง คล้ายกับ Glyph Interface ของ Nothing Phone แต่ย่อส่วนมาไว้ในโมดูลกล้องครับ 2. จอ 1.5K 144 Hz ความสว่างสู้ตาย 4,500 nits หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียดสูงระดับ 1.5K และอัด refresh rate มาให้ถึง 144 Hz ซึ่งสูงที่สุดในกลุ่มราคานี้ ที่น่าตกใจคือค่าความสว่างสูงสุด Peak Brightness พุ่งไปถึง 4,500 nits ทำให้การใช้งานกลางแดดจัดๆ ชัดเจนเหมือนอยู่ในร่มเลยครับ 3. แบตเตอรี่ Self Healing 6,500 มิลลิแอมป์และชาร์จ 90 วัตต์ ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,500 มิลลิแอมป์แต่ตัวเครื่องยังความบางในระดับที่ถือถนัดมือ มาพร้อมเทคโนโลยี Self Healing Tech ที่ช่วยถนอมสุขภาพแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ยาวนานเกิน 4-5 ปี โดยที่ความจุไม่ลดฮวบ รองรับชาร์จไวสาย 90 วัตต์ และข่าวดีคือรองรับชาร์จไร้สาย 30 วัตต์ด้วยครับ 4. หัวใจใหม่ Snapdragon 7s Gen 4 และระบบดาวเทียม Infinix สลัดภาพจำ MediaTek มาใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 4 5G ซึ่งช่วยเรื่องการจัดการพลังงาน และความเสถียรในการเล่นเกมได้ดีขึ้นมาก และที่สำคัญรุ่นนี้จะรองรับ Satellite Connectivity หรือการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมแบบ 2 ทาง โทรและข้อความ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ปกติจะอยู่ในรุ่นเรือธงราคาหลายหมื่นเท่านั้นครับ สรุปสั้นๆ นะครับ Infinix Note 60 Pro คือการก้าวข้ามขีดจำกัดของมือถือระดับกลางไปอีกขั้น คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงงาน MWC 2026 นี้ ต้นเดือนมีนาคมนี้ ส่วนราคาคาดการณ์น่าจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 12,900 บาท ขึ้นอยู่กับความจุครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับจอ Matrix ด้านหลังแบบนี้ มันดูเท่หรือดูรกไป คอมเมนต์บอกผมมาหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมโจ้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โจพนักงานใหม่จาก POPOB Channel เองครับ วันนี้โจมีเรื่องเล็กๆ แต่อยากชวนให้ฟังด้วยใจมากๆเลยครับ หากคุณชอบเนื้อหาที่โจเล่าในช่อง หรือรู้สึกว่าโจช่วยเติมแรงบันดาลใจ เติมรอยยิ้มเล็กๆ ให้ในแต่ละวัน โจอยากขอฝากร้าน Shopee ไว้ในใจของทุกคนด้วยครับ ร้านของเราเป็นร้านเล็กๆ ที่ตั้งใจคัดสรรของกิน ของใช้ ของจุกจิกน่ารักนักๆ ทั้งขนมอร่อยๆ ของใช้ในบ้าน และของดีราคาน่ารักที่เราจัดส่งเองทุกชิ้น เพื่อให้ทุกคนได้ของดี และยังได้สนับสนุนค่าขนมให้กับโจและทีมงานเบื้องหลังไปพร้อมกัน ทุกออเดอร์คือหนึ่งแรงใจสำคัญที่ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป หากใครอยาก support ช่อง หรืออยากสนับสนุนโจ้เล็กๆ น้อยๆ แค่แวะเข้ามาเลือกของในร้านก็เป็นการช่วยมากกว่าที่คิดครับ ลิงก์ร้าน Shopee ของเราอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณล่วงหน้าทุกคนที่แวะเข้ามาอุดหนุน และที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จากใจโจ้ POPOB Channel